ค่ะ ก็วันนี้มาเรียนคอร์สพาไปทำนะคะ กับโค้ชบอยเป็นเป็นคลาสแบบครั้งแรกเลย สิ่งที่รับวันนี้ก็คือภาพทุกอย่างอะค่ะในเนื้อหาอย่างเงี้ยมันชัดขึ้น เพราะว่า ก่อนหน้านี้ปังทำการบ้านส่งโค้ชบอยอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาเหมือนแบบ เก็บ detail เล็กๆอะค่ะ ที่เราพลาดไป แล้วก็พวกการคำนวณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันถูกต้องมากขึ้นค่ะ ก็สนุกมากๆเลย
ก็มาเรียนคอร์สอ่าพาไปทำครับผม จริง ๆ ได้รายละเอียดเชิงลึกนะครับ จากคอร์สเดิมที่เรียนมา แล้วก็ได้เทคนิคเพิ่มนะครับ ในการพิจารณาทรัพย์แต่ละประเภทนะครับ คิดว่าน่าจะไปลุยได้แล้วจริงๆได้แล้วนะครับ <laughs> ครับ
วันนี้มาเรียนคอร์สพาไปทำนะคะ ก็ตั้งใจมาจากภูเก็ตเลยค่ะ ก็คือวันนี้โค้ชสอนเข้มข้นมากค่ะ ก็จะมีแบบเปิดเปิดบ้านให้ดูอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าสอนว่าหน้างานเราต้องทำยังไง เราต้องรู้เทคนิครู้ trick อะไรบ้างที่เหมือนกับว่าถ้าสมมติไม่มาเรียนเนี่ยเราก็จะไม่รู้ประมาณนี้ค่ะใช่
วันนี้มาเรียนคอร์สพาไปทำค่ะ อันดับแรกคือหนึ่งได้ได้ความรู้เนาะมากกว่าเดิมเพราะตอนแรกเรียนคอร์สประมูลไปก็ก็มาเรียนต่อคอร์สนี้ ก็มันมีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นลึกมากขึ้น นะคะก็จะมีการคำนวณเรื่องการต้นทุน แล้วก็ได้ connection ได้เจอเพื่อนๆ ที่สำคัญสนุกค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนคอร์สพาไปทำนะครับ เป็นคอร์ส private กลุ่มแรกของโค้ชบอยนะครับ ก็เรียน เรียนส่วนตัวเลยครับ เกี่ยวกับการประมูลทรัพย์เพื่อ renovate ขายนะครับ ก็ เนื้อหาในวันแรกที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ ก็เกี่ยวกับทฤษฎี หลักการประมูลพวก เอกสารต่างๆ ในการติดต่อกับกรมบังคับคดีครับ แนวคิดการคำนวณรายได้ประมาณนี้ครับกำไรต่างๆที่เราต้องการใช้ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วก็เวลา ทรัพย์ที่เราประมูลเข้ามาเนี่ยควรจะ ได้ประมูลที่เท่าไหร่ถึงจะกำไรมากที่สุดครับ
ก็รู้สึกว่าคือโค้ชเป็นกันเองนะครับ ได้รู้จักโค้ชได้ดูรู้จักโค้ชอะไรเงี้ยคืออยากจะบอกว่าอยากจะเชิญเชิญนะครับ หลายๆคนคือแบบว่า ถ้ามีแฟนก็ชวนแฟนมาเรียนด้วยนะครับ ก็คือเพื่อเวลาเราจะคุยอะไรปรึกษาอะไรกันยังไงครับก็ช่วยกันนะครับแล้วคือโค้ชเนี่ยประกบติดจริงๆนะครับ